สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น Kawa Watch K ห้าสิบสอง นะครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัวนาฬิกานะครับ ตัวเรือนตัวนี้นะครับก็จะทำจากอลลอยนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับถึง หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอนะครับถึง สามร้อยหกสิบคูณสามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับผมจะเห็นว่าหน้าจอตัวนี้นะครับมันจะคมชัดมากๆนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับถ้าเป็นนาฬิการุ่นอื่นเนี่ยมันจะเห็นเป็นเม็ดพิกเซลเล็กๆๆใช่ไหมครับแต่อันนี้มันคมมากนะครับนี่นะครับมองไม่เห็นเม็ดพิกเซลเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับยังใช้หน้าจอ ไอ พี เอส ด้วยนะครับ จอ ไอ พี เอส เนี่ยย่อมาจากคำว่า In Plane Switching นะครับ เป็นจอที่ให้สีสันสดใสนะครับ แล้วก็ให้มุมมองที่กว้างนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นนาฬิการุ่นอื่นทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ใช่จอ ไอ พี เอส เนี่ยเวลามองตรงๆเนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลามองเอียงเนี่ยสีมันก็จะมืดลงไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ใช้จอ ไอ พี เอส นะครับ เวลามองเนี่ยมุมมองมันกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลยนะครับผมอ่านี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นะครับชัดนะครับเอียงด้านนี้ก็ยังชัดอยู่นะครับนี่นะครับ ยังชัดเจนอยู่นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยเป็นแบตที่ไม่ระเบิดนะครับไม่เหมือนแบตลิเธียมไอออนนะครับแบตลิเธียมโพลิเมอร์เยอะถึง สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับชาร์จครั้งหนึ่งนะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง เจ็ด วันนะครับก็คือใช้แบบหนักๆเลยนะครับหรือว่าถ้าใช้แบบดูเวลาใช้เบาๆทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง สิบห้า วันนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโหมด standby เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง สามสิบ วันนะครับรับรองเลยว่าแบตอึดจุใจมากๆนะครับถึง สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมอ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัวนาฬิกานะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนในตัวนะครับ สามารถรับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้ผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับใครนะครับที่ชอบใส่มือถือไว้ในกระเป๋านะครับ หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าถือกระเป๋ากางเกงเนี่ย แล้วเวลามีสายโทรเข้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องลำบากหยิบขึ้นมาจากกระเป๋านะครับ กดรับสายที่ตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คุยได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงได้ในตัวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็ยังเล่นเพลงผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกาลำโพงของนาฬิกาได้อีกด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็สไลด์นะครับ ตรงนี้นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดแคลอรี่นะครับ นับอัตราก้าวนะครับ แล้วก็วัดระยะทางนะครับ ใช้สำหรับออกกำลังกายนะครับ รุ่นนี้นะครับรองรับภาษาไทยนะครับ เวลามีแจ้งเตือนนะครับ ไลน์ Facebook นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ นี่นะครับ สไลด์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอที่ใช้เตือนนะครับ ก็มีข้อความมี ไลน์ มีอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มใช้กลับไปปุ่ม Home นะครับ กลับมาที่หน้าจอหลักตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดนะครับ นี่ปิดหน้าจอเฉยๆนะครับ กดอีกทีก็เปิดนะครับ มาดูโหมดการใช้งานนะครับ โหมดหลักๆ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือปัดด้านขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนับก้าวนะครับ วัดแคลอรี่นะครับ แล้วก็วัดระยะทางนะครับ สไลด์ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ ว่าเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ ถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ทำให้วัดอัตราการเต้นหัวใจได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แม่นยำมากกว่าเดิมนะครับผม นี่นะครับ สามารถสไลด์ขึ้นมาดูได้นะครับ นี่มันก็จะบอกรายละเอียดเป็นกราฟเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับมันก็จะคอยแจ้งเตือนด้วยนะครับ ในกรณีที่อัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยเกินนะครับ หรือว่าเต้นผิดปกติเนี่ยมันก็จะ alert ขึ้นมาบอกเราได้เลยนะครับอ่า นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นโหมดวัดการนอนนะครับ ว่าเรานอนหลับสนิทไหมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโหมดที่ใช้ควบคุมการเล่นเพลงนะครับ ผ่านทางมือถือนะครับ สมมุติว่าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธนะครับ เวลาเราออกไปวิ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็กดที่นาฬิกาควบคุมได้เลยนะครับ เพิ่มลดเสียง อันนี้ก็เป็นโหมดที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ ก็มีนี่ครับ เดินวิ่ง ปีนเขานะครับ ฟิตเนสนะครับ บาสเกตบอลนะครับ แบดมินตัน ฟุตบอลนะครับ โยคะ ปิงปอง กระโดดเชือก เทนนิส เบสบอล รักบี้ ขี่จักรยานนะครับ กอล์ฟนะครับ กระโดดไกลนะครับ นี่นะครับ เลยไปแล้วนะครับ วิดพื้นวอลเลย์บอลนะครับ เพียบเลยนะครับสำหรับโหมดที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะครับอ่า นี่นะครับ ก็เราก็สามารถ customize ได้นะครับ สมมติว่าเราต้องการเพิ่มอะไรนะครับ นี่เพิ่มพยากรณ์อากาศเข้าไปนะครับ เวลาเราจะกดกลับนะครับเรากดสไลด์ด้านนี้นะครับอ่ามันก็จะกลับมาแล้วนะครับ นี่มันก็จะมีพยากรณ์อากาศมาให้นะครับ ว่าวันนี้ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังมีสามารถสไลด์ด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่นะครับ การโทรนะครับผม อันนี้สามารถควบคุมได้นะครับ ว่าเวลาโทรเนี่ยให้เสียงมาออกที่โทรศัพท์ไหมนะครับ ถ้าไม่ให้ออกนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ เวลามีคนโทรเข้าเนี่ย มันก็จะไปออกที่มือถือของเรานะครับ แต่ว่าถ้าต้องการใช้คุยผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยก็เปิดไว้นะครับ นี่นะครับ เวลาคุยเนี่ยเสียงก็จะออกโทรศัพท์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงมีเดียนะครับ เวลาเล่นเพลงเนี่ยเสียงก็จะมาออกที่ลำโพงของเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับอ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนในตัวนะครับ ก็เล่นเพลงได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ เสียงดังชัดเจนเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับเวลาสไลด์สไลด์ข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นโหมดลัดทั่วไปนะครับ ผมก็นี่อันนี้ก็เป็นนี่หน้าจอนะครับ ความสว่างหน้าจอนี่นะครับ เวลาออกนะครับสไลด์ด้านข้างหนึ่งทีนะครับ หรือว่าถ้าต้องการออกไปปุ่ม Home นะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ มันก็จะออกไปปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ต้องการจะเข้าเมนูก็กดอีกทีนึงนะครับนี่จริงๆแล้วตรงนี้นะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนสไตล์ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ลักษณะเมนูนะครับ เลือกเป็นสไตล์นี้ก็ได้นะครับ กดไปปุ่ม Home นะครับ กดอีกทีนึงนี่นะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับโทรออกนะครับ ก็สามารถกดเบอร์โทรได้เลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันสามารถคุยโทรศัพท์ผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกา Smartwatch ได้เลยนะครับอ่าผู้ติดต่อที่ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ บันทึกการโทรนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีบอกนี่ด้วยนะครับ Siri นะครับ ตัวนี้เรียกใช้งาน Siri ได้นะครับ หรือว่า Google Now นะครับ กดตรงคำว่าผู้ช่วยเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถพูดได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กดปุ๊บก็บอกว่า FaceTime แบบเสียงหาพ่ออะไรเงี้ยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์นะครับขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือควบคุมผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกา Smartwatch ตัวนี้ได้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดกีฬานะครับ โหมดออกกำลังกาย วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดความดันโลหิตนะครับ วัดปริมาณออกซิเจนในเส้นเลือดนะครับ ข่าวสารนะครับ ผมสภาพอากาศนะครับ ผู้หญิงอันนี้ก็คือเป็นแบบประจำเดือนนะครับ เล่นเพลงนะครับ ฝึกลมหายใจ จับเวลานะครับ ผม นาฬิกาปลุกนะครับ นามบัตรนะครับ ตั้งเวลา เครื่องคิดเลข ค้นหาโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งค่าโหมดเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ ตั้งความสว่าง ตั้งเวลานะครับ ว่าจะให้อยู่กี่วินาทีนะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ สามารถเปิดโหมดประหยัดพลังงานได้นะครับผม เลือกภาษานะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็คือเป็นรองรับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยนะครับ เวลามีแจ้งเตือนเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ เวลามีไลน์มาเนี่ยก็เราก็สามารถอ่านไลน์ได้ผ่านทางเจ้าตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็มีให้ตั้งตั้งรหัสผ่านได้นะครับ ในกรณีที่เรากลัวคนจะแบบมาเข้าใช้ตัวนาฬิกาของเรานะครับ ก็ต้องตั้งรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกก่อนนะครับผม ส่วนข้อความนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ มันก็สั่นได้ในตัวนะครับ คือนอกจากจะมีเสียงมีลำโพงแล้วนะครับ ยังสั่นได้ในตัวด้วยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นหน้าปัดนาฬิกาที่เคลื่อนไหวได้นะครับ นี่เห็นไหมมีฟันเฟืองนะครับ นี่อ่าเวลาเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับ กดค้างนะครับ นี่แล้วก็เลื่อนได้เลย นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถตั้งรูปภาพของเราเองได้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมใช้รูปของ Taylor Swift นะครับ เอามาขึ้นหน้าจอนะครับ จะเห็นว่าภาพมันคมชัดมากๆนะครับผม นี่นะครับอ่าเปลี่ยนได้ด้วยนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในแอปให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้มันสามารถพลิกข้อมือนะครับ แล้วก็หน้าจอติดได้นะครับ นี่ครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็พลิกปุ๊บ หน้าจอติดนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ขออีกรอบพลิกปุ๊บ หน้าจอติดนะครับ จะเห็นว่ามันตอบสนองไวมากๆนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่านาฬิกาบางตัวเนี่ยพลิกแล้วบางทีแบบรอนานมากนะครับ รอประมาณวิสองวินะครับ กว่ามันจะติดนะครับ แต่อันนี้คือพลิกปุ๊บติดปั๊บนะครับ อ่า นี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ ซี พี ยู ของ Realtek นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ประมวลผลไวมากๆนะครับ มาดูหน้าตาของแอปนะครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้แอป FitCloud Pro นะครับ หน้าจอแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าจอที่รวมข้อมูลทุกอย่างนะครับ จากตัวนาฬิกานะครับ มันก็จะซิงค์มาให้ดูในมือถือได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีการนอนหลับอัตราการเต้นหัวใจความดันโลหิต ปริมาณออกซิเจนในเลือดนะครับ นี่นะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นโชว์เลยนะครับ มาดูตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีนี่นะครับ กระเป๋าเงินนะครับ นามบัตรการแจ้งเตือนข้อความนะครับ สามารถกำหนดแจ้งเตือนได้ว่าจะแอปไหนให้แจ้ง แอปไหนไม่แจ้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับ การตั้งปลุกนะครับ นี่นะครับ เตือนนั่งนานนะครับ เตือนดื่มน้ำนะครับ หน้าปัดนาฬิกานะครับ อย่างที่บอกเลยก็คือรุ่นนี้มีหน้าปัดนาฬิกาแบบให้เลือกแบบ เพียบเลยนะครับ หลากหลายมากนะครับ หรือเราสามารถกำหนดเองก็ได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้หน้าปัดนาฬิกาแบบไหนนะครับ กดตรงนี้เลยนี่นะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เองนะครับ นี่ สามารถกดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เลือกนี่นะครับ เลือกจากอัลบั้มได้นะครับ แล้วเราก็สามารถ customize นะครับ ก็คือเลือกแบบว่าเฮ้ยให้เวลาอยู่ตรงนี้ตรงนู้นอะไรนะครับ ก็ปรับได้ตามใจฉันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีพยากรณ์อากาศนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกเตือนพลิกข้อมือนะครับ ก็คือรุ่นนี้อย่างที่บอกก็คือเวลาพลิกข้อมือแล้วเนี่ยหน้าจอมันก็จะติดนะครับ สามารถตั้งเวลาได้ว่าให้พลิกข้อมือแล้วหน้าจอติดช่วงเวลาไหนนะครับนี่นะครับ คือบางทีเนี่ยเราใช้ใส่นอนนะครับ เราก็ไม่อยากให้แบบขยับตัวแล้วหน้าจอติดนะครับ เราก็กดปิดตรงนี้ไว้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการวัดนะครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจให้มันแบบเที่ยงตรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันอาจจะวัดช้าลงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าผลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่ามันเที่ยงตรงกว่าเดิมนะครับ วัดสุขภาพอัตโนมัตินี่นะครับ นี่ ก็คือมันก็จะวัดอัตราการเต้นหัวใจวัดคลื่นนู่นคลื่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็จะวัดอัตโนมัติไว้นะครับ แล้วถึงเวลาเนี่ยมันก็จะซิงค์มาที่มือถือนะครับ ให้เราดูว่าวันนี้นะครับสุขภาพเราเป็นยังไงนะครับ หรือถ้าในกรณีที่อัตราการเต้นของหัวใจมันมีปัญหาต่ำเกินไป หรือว่าสูงเกินไป ความดันต่ำเกินไป หรือว่าสูงเกินไปเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ให้เรารู้ทันนะครับ เราจะได้ป้องกันนะครับ อาจจะแบบวัด ผ่านทางอุปกรณ์การแพทย์จริงๆนะครับ หรือว่าอาจจะไปพบแพทย์ได้นะครับ ฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับผม อันนี้ก็แนะนำตั้งเปิดไว้เลยนะครับ ให้มันมอนิเตอร์ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ค้นหานาฬิกานะครับ นี่มันก็จะกดทีนึงมันก็จะ สั่นนะครับผม อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะเอาแขนซ้ายหรือแขนขวานะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ นี่สะบัดเพื่อถ่ายรูปนะครับ เวอร์ชันคืนค่าโรงงานนะครับ ก็ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะครับ ผมเรียกได้ว่าฟังก์ชันเยอะครบครันมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa Watch ตัวนี้นะครับ เค ห้าสิบสอง ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ในเพจใน Facebook ของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ